ครับก็เริ่มมาถึงตอนสนุกแล้วนะครับ เพราะว่า ชีวิตในมหาลัยนะครับพี่แหลม ถ้ารุ่นผมนะครับ ตอนเข้ามาเรียนเนี่ย
2526
2526นะครับเข้ามาเนี่ยก็จะได้รับ
ใช่
การเล่าของรุ่นพี่ๆนะครับถึงเรื่องของ
อืม
สงครามนะครับระหว่างวิศวะกับเกษตรนะครับตอนนั้นก็เรียกว่าผ่านมาไม่กี่ปีมีการเผาป้ายนะครับมีการล้อมคณะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เรียกว่ามันมีความ
สนุก
ฟังแล้วยังมีภาพที่ทั้งสนุกแล้วก็ทั้งน่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับ
ตอนนั้นสนุกไม่ออกใช่ 23นี่ไม่สนุก
ครับครับทีนี้
แต่ตอนนี้เรามาเล่ากัน64ใช่ไหม
แต่ว่าตอนผมเข้ามาแล้วเนี่ย
มอง 23นี่
มัน
สนุก
เหมือนจะเหตุการณ์มันสงบไปละแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล่าที่เรียกว่าทั้งตื่นเต้นทั้งสนุกทั้งน่ากลัวทีนี้ตอนที่พี่แหลมเข้าไปเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมครับพี่
ผมอยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ปี
ครับ
ครับ
2523ผมเข้ามาปีหนึ่ง2523ก็เป็นช่วงที่เรามีประชากรของวิศวกรของว่าที่วิศวกรที่เรียนวิศวะเนี่ยน้อย
ครับ
น้อยกว่าเกษตรเยอะ
ครับ
อืม
เกษตรกับวิศวะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานทั้งรุ่นพี่รุ่นฟอสซิลรุ่น
ครับ ครับ
ซูเปอร์อะไรเนี่ยก็
ครับ
คอมเมนต์กันมาตลอด
พี่ตะกี้พี่บอกว่าพี่เลือกเกษตรอันดับสองนะ
อันดับสองพ่อจบเกษตร
อ๋อ
ด้วยความเกรงใจพ่อ
อ๋อ
เมื่อแหมลูกชายเรามันไม่เรียนเกษตรเลยเหรอเขาเลือกเกษตรห้อยไว้อันดับสอง
ครับ เพราะถ้าพี่ได้เกษตรนี่พี่ก็ต้องมาล้อวิทย์วะนะตอนนั้นนะ
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่
<laughs> ต่อครับพี่ต่อ
เรารู้สึกว่ามัน มีคอนฟ lict กัน
ครับ
ระหว่างรุ่นพี่เนี่ย
ครับ
รู้สึกได้
ครับ
เพราะคนน้อยแล้วก็ แหมผู้ชายทั้งนั้นเลย
ครับ
สมัยนั้นผู้หญิงน้อยมากวิศวะนี่ผู้หญิงน้อยมากผู้หญิงเข้ามารุ่นหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ ไม่เกิน10 คนนะพี่นะ
รุ่นคุณนี่กี่คน
ครับ
10 คนพอดีครับ
10คนรุ่นผมมี
รุ่นผม
ครับ
อยู่ประมาณ
ก็10 คนพอดีอืมครับ
ครับ
5 คน 6 คน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผู้ชายเยอะมากแต่เกษตรเนี่ยมีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยใกล้ๆกัน
ครับ อืม
ครึ่งๆแล้วก็ประชากรเขาเยอะมาก
ใช่
อืม
แล้วเวลาเราทำอะไรกันกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเชียร์เป็นแข่งกีฬาเป็นนู่นเป็นนี่เกษตรจะเป็นเหมือนคณะใหญ่
ครับ
วิศวะนี่ เล็ก
ครับ
แต่ว่าผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเยอะ
แล้วเมื่อตอนเรารับน้องปีหนึ่ง
ครับครับ
ผมรับน้องปีหนึ่งบนดอยพวกเราชอบรับน้องกัน
ครับ
หลังมช
ครับ
แล้ว มีแข่งรักบี้
ครับ
วันนั้นนะวันรับน้อง
แต่ถึงแม้คนเขาจะเยอะกว่าเราเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องของการหมั่นไส้คณะวิศวะอยู่เล็กๆนะครับ
ใช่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 
ครับ
วิศวะนี่เป็นคณะ ที่ หลงตัวเองเหรอ
ไม่รู้พี่แต่ว่าอย่างนี้พี่อย่างนี้ถ้าไปถามสาวๆเนี่ย
ไม่ใช่หรือเปล่า เออ เออ
เออ
มัน
เขาจะเล็งวิศวะก่อนไง
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ดังนั้นผมว่าคณะอื่นๆเนี่ยบางทีก็จะมีความหมั่น
ไม่รู้ ไม่รู้
อาจจะหวั่นไส้
ไส้วิศวะครับ
ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นไม่รู้แต่
เออ
ครับ
ว่าเราก็พยายามทำตัวน่ารักในมหาลัย
ครับ ครับ
ผมรับน้องกันอยู่แล้วได้ข่าวว่า เพื่อนเราที่ไปแข่งรักบี้โดนตี
ครับ
ครับ
มาแล้ว
อ่า
โดนตีมาจากสนามรักบี้แล้ว
ครับอันนี้ตอนพี่ปีหนึ่งนะ
และพวกเราตอนปีหนึ่ง
ครับครับ
ประมาณกลางกลางเทอมเนี่ยเริ่มจะรับน้องเนี่ยรับน้องแล้วลงมาจากรับน้องก็จะมีแอลกอฮอล์กันมาทุกคน
ครับ
อืม
แล้วพอได้ข่าวว่ารุ่นน้องถูกตีรุ่นพี่ถูกตีที่ไปแข่งรักบี้นะ
ครับ ครับ
โอ้โห นะ
อืม
มีหรือจะยอมโอ้โห
อืมอืม
ของขึ้นของขึ้นเลย
กำลังแอลกอฮอล์เต็มเลยอ่ะใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ลงมาก็ใครใส่เสื้อมีตาหัวควายก็ปั๊บปั๊บ
อ่าอ่า
เพราะเสื้อเป็นเสื้อช็อปเหมือนกัน
อ่าแต่เขา
เกษตรนี่เขา
แขน
แขนยาวมา
พับแขน
ยาวแต่เขาแขน
อ่า
เกษตรเขาจะพับแขน
ยาวอืม
อืม
วิศวะก็จะเป็นเสื้อช็อป
อืม
นั้นก็ตีกันใหญ่เลย
อืม
ตีกันตั้งแต่โรงอาหารตีกันตั้งแต่
อืม
เจอที่ไหนก็ตีอะว่าง่ายเพราะตีมาหมดเลยคือลาม
หมายถึงพวกพี่เนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยนะ
รุ่นใหม่ๆรุ่นพี่
พี่ตีเขา
อ๋อรุ่นพี่
พอรู้ ว่า มีเรื่อง
รุ่นพี่นี้ก็ต้องพี่อยู่ปีหนึ่งนี้ก็ต้องประมาณรุ่
วงแตกแล้วกันนั้น ผมปีหนึ่งก็ลงมาเพิ่งลงมากินข้าว
นเก้ารุ่นแปดประมาณนี้
รุ่น8เป็น
รุ่นแปดเป็นปีสี่
แปดปีสี่
ปีสี่แล้วก็
ครับ
อืม
มีซูเปอร์เพราะฉะนั้นวิศวะซูเปอร์เยอะมากแล้วซูเปอร์นี่แหละคือตัวที่แบบแหม
อืมอืม อืมอืม
ซูเปอร์นี่ไม่ได้เลย
ซูเปอร์นี่ไม่ใช่น้ำมันซูเปอร์นะ
แล้วพวกเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย seniority
ครับ ครับ
โซตัสแรงมากรุ่น
ครับ
อืม
พี่ว่าอะไรนี่เหมือนพระเจ้าสั่งเลยนะ
อ่ะพี่อันนี้พูดเบาๆพูดเบา
ตามเลย
เอาไม่ได้
พูดเบาๆว่า รุ่นพี่ตอนนั้นนะ
สั่ง
ที่ตัวกันเลย
โอ้โห
พี่จำได้มีใครมั่ง
ชี้
เออ
ใครมั่งพี่
พี่เบี้ยว
พี่เบี้ยวอ่าโอเค
เออ
พี่จิว
<laughs> เชียว
SMC
SMC
พี่สมยศ
พี่
กร
รุ่น
สมยศ
กนิษฐ์โอ้
เก้า
เอ่ออ๋
โหนี่รุ่น
รุ่นเก้า
อ
เก้ารุ่นนี้อยู่แถวหน้า
อ๋อ
แต่ว่า
ครับ
รุ่นนี้อยู่แถวหน้ามาตีกันเนี่ยเราโดนล้อม
ครับ ครับ ครับ
เพราะคนเราน้อย วิศวะทุกคนก็เรียกกันมาหมดเลยน้องๆขึ้นห้องเชียร์
โดนล้อมโดนล้อมวันไหนครับ
โดนล้อมโดนวันที่นั้นแหละวันนั้นน่ะแข่งกันเสร็จ
เอาล้อมที่ตรงไหนครับพี่
ล้อมคณะเลยเพราะจะ
อ๋อล้อมชนะเลย
มารัดซัด
ที่ว่าตอนกลางวันเนี่ยรุ่นแปด
อ๋อ
เย็นเย็นเย็น
รุ่นเก้านี่ไปตีไปตีอ๋อเย็น
ตอนเย็นแล้วเย็นแล้ว
อ๋อเย็นแล้ว
แล้ว
เย็นแล้วเย็นแล้ว
อืม
แต่ตอนกลางวันนี้ไปตีเขา
ลงมาจากรับน้องเนี่ยยังมารับน้องกันอยู่
ยัง อ๋อ
เราไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
รักบี้แข่งตอนเย็น
ครับ
แล้วมาถูกตีมาทะเลาะกันเนี่ยตอนรักบี้
อ๋อ
อ้างเรื่องรักบี้เป็นเรื่องเป็นราวจุดชนวน
อ่า อ่าจุดชนวน
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้ตีกันครั้งมโหฬารถึงขนาดต้องปิดมหาลัย
ครับ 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 ครับ
โอ
เราปี้หนึ่งเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงเชียร์รุ่นพี่ตีกันอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม
2 วัน 3 คืน2 คืน 3 วัน
ครับ
จนกระทั่ง
2 คืน 3 วันนี่คือว่า
อยู่บนชั้นสี่อยู่บนตึกชั้นสี่ปีหนึ่งไม่ได้ไปไหนเลยโดนล้อมหมดเลย
อยู่บนตึกนะ ปีหนึ่งนะก็
โอ้โห
คณะโดน
คือ
อยู่กันอยู่บนนั้นอย่างเดียวเลย
ล้อมหมดเลยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กำลังเข้มข้น
กำลังเข้มข้น
แต่ว่า
เวลาหมดตอน
หมดตอน หมดตอนนะครับเพราะว่า เราคงต้องมาฟังกันตอนหน้าเพราะว่า
โอ้เรื่องตีกันนี่สนุก
ทางช่องให้เรา วันละ 5 นาทีครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นรายการของทางJSL
5 นาทีครับ
เขาต่อนะครับก็ มาต่อกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
ช่วงโดนล้อม
ช่วงต่อไป
อยู่บนตึก
ตึกสี่ชั้น
สี่ชั้น
ไอ้บันไดพระผ้านะพี่นะ
ตึกสี่ชั้นของเรา
ถูกต้องตึกสี่ชั้นเรามีตึกเดียว
โดนล้อมอยู่
ตึกสี่ชั้นของเรา
เรามีตึกเดียว
2 คืน 3 วัน
3 วัน
โดยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับทั้งรุ่นเลยนะครับ
ใช่ คณะบดีต้องมาเอาแม่ครัวผัดข้าวให้
มาฟังกันครับ
ครับ
กินเนี่ย
ครับก็
ไปไหนไม่ได้
มาติดตามต่อใน ช่วงหน้าครับ
ครับ